ครับสวัสดีครับ ก็มาอัปเดตอาการขาหักเลยนะครับ แบบเป็นวิดีโอจัดเต็มนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัปเดตมานานแล้ว ผมจะอัปเดตแบบเป็นช็อตแป๊บๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเนื้อหาเยอะแยะเท่าไหร่ ก็คือการอัปเดตการเดินการอะไรนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ว่านะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับขาหัก การเดินนั้นจะเป็นอย่างไงนะครับ มีเดินกระเพกมีเดินอะไรบ้างก็มีนะครับ เพราะว่า เหล็กมันอยู่ในขาเนี่ยร่างกายมัน ต่อต้านอยู่นะครับสำหรับผมนะครับ ซึ่ง เวลายืนนาน สี่ห้า ชั่วโมงก็จะบวมเหมือนเดิม แล้วก็มันอยู่ตรงที่ข้อนะครับ ข้อที่มันขยับเวลาเดินยก ข้อเท้านะเหล็กมันอยู่ตรงด้านข้าง กล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทเส้นเอ็นจะไปเสียดสีตรงนั้นนะครับ มาดูการเดินกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ที่ผมดื่มนะครับ เป็นคอลลาเจนอ่อนนะครับ มีส่วนผสมคอลลาเจนก็เป็นตัวนี้นะครับ ที่ดื่มประจำนะครับ ทุกวัน หมอนัดวันที่ สิบสี่ ธันวานะครับ ที่จะถึงเนี่ยครับ ไปตรวจ กระดูกที่เอ็กซเรย์ล่าสุดคือติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างมาอีก ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามคอมเมนต์ถามด้วยนะครับ เพราะว่า อัดวิดีโอไม่รู้จะเท่าไหร่อามาดูกันเลยว่าเดินอาการดีขึ้น มากมายแค่ไหน ก็จะมีโยกนิดนึงนะครับ เวลาเดิน เพราะว่ามัน รู้สึกว่าเท้าทางฝั่งที่หักนี่มันมันมันจะมีด้าน ปลายเท้าตรงนิ้ว นางนะครับ มันจะด้านนิดนึงนะครับ ดู ก็ถือว่าน่าจะใกล้วิ่งได้แล้วมั้งแปดเดือนนะ เออแปดเดือนสิ้นเดือนนี้ก็เป็นเก้าเดือนพอดี นะครับ ผมก็จะผ่าเหล็กออกอยู่นะครับ ประมาณ สามปีนะครับ ต้องใส่ไว้ก่อนเพื่อให้กระดูกมันติด เพราะว่า ร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ เวลาที่กระดูกติดอะไรอย่างนี้ ก็นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆหรือผู้ติดตามมีความคิดเห็นยังไงหรือคอมเมนต์ยังไงก็ฝาก ถามมาเลยนะครับ ผมจะตอบไปทันทีนะครับ ส่วนที่เหลือเกี่ยวกับพวกอาหารห้าหมู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบ นะครับ ว่าทานอาหารยังไงให้กระดูกแข็งและติดไวนะครับ ผมก็เรียนนวดไทยนะครับ วิชาชีพระยะสั้นนวดไทยกับนวดสปาเสริมนะครับ เพราะว่าจะไปเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ซึ่งผมก็จะ เปลี่ยนอาชีพนะครับ เพื่อไปดูแลรักษาตัวเองนะครับ อืมเป็นหมอนวดก็น่าจะดี หมอนวดสายขาวนะครับอ่ะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับ ขาก็เริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ